เข้าสู่ช่วงสังคมออนไลน์นะครับและตอนนี้คุณเอกอัฐกรอยู่กับพวกเราแล้วครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับนี่
คุณเอกครับวันนี้เรื่องราวของสื่อสังคมออนไลน์เราจะมีอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างครับ
ประเด็นคงเป็นประเด็นฮอตนะครับก็คือเรื่อง
ประเด็นของ
นายกมาตรา7แล้วก็เป็นมีองค์กรที่เกิดขึ้นมารองรับ
อ๋อ ครับ
องค์กรที่แปลกๆนะครับองค์กรเก็บขยะสังคม
องค์กรเก็บขยะ
ใช่ครับ
สังคมอ๋อแสดงว่าจะเก็บพวกที่
เก็บขยะสังคมหรือ
ไม่ดีความคิดไม่ดีมีพวกไปเที่ยวเตร็ดเตร่อะไรหรือเปล่า
ขยะแผ่นดินครับขยะแผ่นดิน
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรออ๋อเก็บพวกมีความเห็นต่าง
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
อ๋ออย่างนี้ก็ไม่ใช่ขยะละมั้ง
เริ่มเข้าใกล้สู่เป็นยุคเลดการ์ดเต็มที่แล้วนะครับก็คงต้องดู
อ่า
คือถ้ามองจากเมืองจีนก็เหมือนเป็น Red Guard ถ้ามองจากอีกฟากหนึ่งก็เหมือนนี่คือ extremism คือขวาสุดขั้วที่พยายามจะขจัดกลุ่มที่มีความคิดเห็นต่าง
อืม นี่ผมมองไปถึงลาวันด้ามองไปถึงสมัยก่อน เยอรมันเนี่ยเขามีกลุ่มที่เรียกว่าเกสตาโป
ใช่ครับ
คอยเก็บพวกมีความเห็นต่างกับฮิตเลอร์
นะฮะ
ประมาณนั้นเลยนะเนี่ย
นะ
ใกล้เต็มที่นะครับประเทศเรา
เอาล่ะ เรามีอะไรให้ชมเชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอภาพแรกเลยครับ เมื่อวานมีการพูดถึงข่าวท่าน
อืม โอ้นี่พาดหัวเลย
เจ้าคุณพิพิธนะครับ
ครับ
ที่ท่านเข้าไปในการทำบุญ ผมไม่แน่ใจตัวเองครับ
ครบรอบ 15 ปีศาลรัฐธรรมนูญประมาณ
ปี
ครับ
นั้นครับ
เสร็จแล้วท่านก็ได้ตั้งคำถามกับทางประธานศาลรัฐธรรมนูญไว้นะครับว่าการขอนายกมาตรา7เนี่ย
ครับ อืม
เป็นประชาธิปไตยหรือไม่แต่เมื่อวาน
อืม
ให้เวลา7 วันครับ
ให้เวลา7 วันด้วย
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่นะครับ
เออ ครับ
เมื่อวานแต่ดูพาดหัวข่าวเมื่อวานเนี่ยเรา มาถึงจุดหนึ่งที่ ท่านต้องออกมาสอนศาลรัฐธรรมนูญให้ทำหน้าที่ให้เป็นกลางนะครับ
ครับ อืม
ความจริงมีหลายฝักหลายฝ่ายมีประชาชนร้องถาม
ครับ
และศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหลายรอบก่อนหน้านี้ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับแถลงข่าวว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีธงทางการเมือง
อืม ครับ
แถลงข่าวว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองทำคดีบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ
ครับ อืม
วันนี้เรามาถึงจุดที่ ท่านเจ้าคุณต้องออกมาสอนศาลรัฐธรรมนูญว่าให้ทำ
คือพระผู้ใหญ่ต้องมาถามแล้วล่ะว่าวันนี้ท่านยังเป็นกลางอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับและจริงๆท่านเจ้าคุณเนี่ยสมัยไหนสมัยไหนท่านก็ออกมาตักเตือนเสมอ
ใช่ครับ
ใช่ฮะแม้แต่กรณีของเสื้อ
นะ สมัยปี 53นปช
ใช่ครับ
ท่านเจ้าคุณก็มาตักเตือนนปชเหมือนกัน
อืม
นะว่าอย่าทำอะไรที่มันเกินเลยไปอะไรต่างๆก็เหมือนกันเพราะว่าท่านต้องการให้บ้านเมืองสงบสุขไม่งั้นบ้านเมืองเป็นทุกข์ถ้ารบกันไปกันมาฆ่าฟันกันเองคนไทยฆ่าฟันกันเองไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
แล้วก็พระที่ออกมาตักเตือนทุกฝ่ายนะครับส่วนมากก็จะเลือกข้างก็จะเลือกข้างไปเลยนะครับแต่หลังๆเนี่ยเราเริ่มมีผมเชื่อว่าหนึ่งในท่านที่เป็นกลางจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นทางพระพุทธศาสนาได้ถ้าเราหวังพึ่งองค์กรไหนไม่ได้นะครับท่านออกมาเตือนหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นการอย่ายึดเอาความจงรักภักดีไว้อยู่ฝ่ายเดียวหรือคิดว่าตัวเองถูกนะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
คืออย่าลืมว่าที่ท่านมาเตือนเนี่ยท่านมาเตือนสตินะฮะ
ตั้งคำถาม
อืม
ท่านไม่ได้มาเตือนว่าสังคมจะออกอย่างไรแต่ให้ท่านมีให้ทุกคนมีสติในการที่จะคิดในการที่จะไตร่ตรองเพื่อจะหาทางออกที่ถูกต้อง
อ่า อย่างนี้เดี๋ยวเขาอาจจะกล่าวหามหาเถระก็ได้เพราะไม่ถูกกับพุทธอิสระก็เลยออกมาโจมตีหรือเปล่า
อาจารย์แล้ว
เพราะท่านพุทธอิสระท่านก็สนับสนุนอีกฝั่งหนึ่ง
อาจารย์อย่าลืมว่าแล้วคนที่เคยบอกว่ามันมีการยิงอยู่ที่ม็อบทางม็อบกปปสที่อยู่ตรงแจ้งวัฒนะทางพุทธอิสระเนี่ยอยู่ตรงเวทีนั้นแต่มีการยิงประชาชนเรื่อยๆพวกนั้นเขาจะไม่ถูกกันหมดเหรออาจารย์ประเทศเราเนี่ย
ครับ ครับ ก็ไม่รู้ไงใครอยู่ฝ่ายนั้นมันถูกเสมออ่ะ
ก็ต้องตั้งคำถามนะครับ
ต้องตั้งคำถามกันทำไมฝ่ายนู้นถูกเสมอทำไมฝ่ายนี้แค่คิดก็ผิดแล้ว
แต่มันเป็นสิ่งที่ดีในประเทศเรานะครับที่เราเห็นกระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องมีพระออกมาบอกว่า
ครับ
ทำหน้าที่เป็นกลาง ในเมื่อประชาชนหรือหลายๆฝั่งตั้งคำถามกลับไปแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทหน้าที่ที่จะออกมาชัดเจนนะครับและเหมือนองค์กรอิสระต่างๆอย่างเช่นการขอยื่นพยานเพิ่มเติมของทางปปช
ครับ ครับ
ล่าสุดปปชก็ไม่ให้แล้วก็ให้คำตอบว่าก็เคยให้แล้วหรือยืดเวลาแล้ว
จริงๆเนี่ยเราต้องขอร้องทางศาลรัฐธรรมนูญ ให้ไปสาบานหน้าพระแก้วมรกต สาบานว่าจะเป็นกลางสาบานว่าจะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตและเป็นกลางต่อหน้าพระแก้วมรกตให้กับประชาชนชาวไทยแล้วท่านจะตัดสินยังไงก็เตือนตามใจท่านแหละเพราะท่านสาบานไปแล้วล่ะ ท่านก็ได้รู้ว่ากรรมเวรมันทำตามเขาเรียกว่าทันตาเห็นเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวท่านก็จะบอกว่าท่านไม่ใช่นักการเมือง
ครับ มันเกี่ยวอันนี้เป็นเรื่องสมัยก่อนเนี่ยคนเป็นศาลเป็นอะไรเนี่ยเป็นใครถ้าเคยใครไปขึ้นศาลเป็นพยานแถวศาลฎีกาแถวนั้นนะก็ต้องสาบานต่อหน้าพระแก้วมรกตเพราะก็ถึงต้องตั้งศาลฎีกาแถวนั้นไงพอนี้พอย้ายมาไกลแล้วก็เลยไม่ได้สาบานหน้าพระแก้วมรกต
ก็ต้องมีการต่อหน้า
แต่ ผมว่ามันก็เป็นการตั้งคำถามที่ดีกับกระบวนการตุลาการไทยนะครับว่าเราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆไหมต้องให้การตักเตือนจากหลายๆฝ่ายมาถึงที่พระพุทธศาสนาต้องตักเตือนแล้วว่าให้เป็นกลาง
ครับ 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 และตอนนี้นักการเมืองทั้งหลายทั้งปวงถ้าเขาไม่บริสุทธิ์ใจเขาไม่กล้าสาบานนะ ศาลเนี่ยกล้าสาบานไหมว่าเป็นกลาง
อยากเห็นเหมือนกันนะอาจารย์
ผมว่าชาวไทยอยากเห็น
อยากรู้ อยาก
ว่า
เนอะ
องค์กรกลางทั้งหลายอิสระทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกกตปปช อะไรต่างๆออกมาเลยไปสาบานตัวหน้าพระแก้วมรกต
น่า
แล้ว
เด้อ
สนใจ
บอกว่าข้าพเจ้าจะเป็นกลางถ้าพระเจ้าไม่เป็นกลางเขายินดีให้พระแก้วมาหักคอภายใน
อืมเดี๋ยวพระแก้วบาปนะฮะ
กี่วันกี่เดือน ไม่ใช่สมัยก่อนก็ต้องสาบานอย่างนั้นจริงๆนะสมัยนี้ไม่มีการ
ให้มีอันเป็นไปครับ
ให้มีอันเป็นไป
สาบาน ให้มันเป็นไปภายใน3 วัน 7 วันอย่างนี้แหละครับได้ผลแน่ๆเลยว่าใครที่ไม่เป็นกลางวันนี้ก็ต้องตกใจเพราะนางยักษ์กระบองก็คงไม่ช่วย
<laughs>
เอ๊ะนางยักษ์คือใครครับ
ครับ ไม่รู้
ที่ล่าสุดที่สวมหัวนางยักษ์อะครับ
นางยักษ์คือผีเสื้อสมุทรไง
อ่าพระอภัย
ผีเสื้อสมุทร
เดี๋ยว
มณี
เนี่ย
โดนทุบ
พระอภัย
เป็น
เลยใช่ไหมครับ
มณี
ภรรยาของพระอภัยมณีพระอภัยมณีเบื่อแล้วตอนแรกก็ชอบกันอยู่พอพระอภัยมณีเบื่อก็กลายเป็นนางยักษ์
พระอภัยมณี
นะ
เดี๋ยวเรามีภาพนางยักษ์ต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวขอภาพ
เอามีด้วยเหรอ
เดี๋ยวมีภาพท้ายๆนะครับเดี๋ยวภาพของภาพต่อไปเลยครับ
โอเค ครับเชิญครับ
ครับผมอันนี้เป็นหน้าปกของหนังสือ
ต้องร้องเป็นเพลงเนี่ยร้องเป็นเพลง
หิวเมื่อไรก็แวะมาความจริงไม่น่าจะหิวนะครับหรือว่าหิวอำนาจอาจารย์มันเป็น
โหยอำนาจมากกว่า
โหยอำนาจ
โหยเมื่อไหร่ก็แวะมา
อ่า
มาตรา 7
ใช่ครับมาจากหน้าปกหนังสือโลกวันนี้นะครับแล้วก็
อ๋อ ครับ
สังเกตดูว่าตรงที่เป็นเส้น curve ของตัวโน้ตเนี่ยนะครับจะมีเป็นตัวโน้ตอยู่ผสมกับตัวตาชั่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมศาล
นกหวีดด้วยครับ
มีนกหวีดด้วย
นกหวีด
นกหวีด
มือตบ
มือ
มือตบ
ตีนตบ
ตบ
ตีนตบนะครับเท้าตบนะครับ แล้วก็เป็น
ครับ
นายกมาตรา7อยู่บนพานรัฐธรรมนูญนะครับ
ออกมันนี่คือออเคสตราเลยฮะ
โอ้นี่เห็นไหมเขาเรียก orchestration ตามศัพท์ของท่านอาจารย์ลิขิตเลยก็คือส่งลูกเป็นลูกทอดๆเหมือนกับดนตรีเลย
แต่มันบ่อยไปไหมอาจารย์มาตรา7เนี่ยที่เราร้องขอกันเราไม่ได้ร้องขอนะครับแต่เมื่อวานก็เห็นมีคนพูดถึงว่าจะต้องไปสู่ตรงนี้ให้ได้ทางฝั่ง
คือ
พรรคฝ่าย
ผมว่าเขาอ่านหนังสือไม่แตกอ่ะต้องไปเรียนใหม่อ่ะผมว่ารุ่นนี้ไม่ได้เรียนมานีมานะแน่นอนเลยเลยอ่านไม่รู้เรื่อง
ตามประเพณีการปกครองใช่ไหม
ก็ว่าตอนนั้นไม่
การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นก็หมายความว่าประเพณีการปกครองประชาธิปไตยปกติคือต้องมีเลือกตั้งต้องมีสภานี่คือประเพณีประชาธิปไตยใครๆก็รู้ ทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยก็ใช้แบบนี้หมดเราจะไปนอกแบบมาได้ยังไง
ใช่ คือสังเกตหนึ่งที่อาจารย์พูดก็ถูกฮะเพราะคนที่มาพูดเรื่องนี้ไม่เคยเรียนมานีมานะเพราะ คือก่อนหน้าเขาคือ
เป็นรุ่นก่อนหน้านี้
รุ่นก่อนมานีมานะ
รุ่น ขุนวิจิตรอะไรสักอย่าง
คืออันหนึ่งที่น่าสนใจพวกปฐมกอกาซึ่งความรู้ภาษาไทยน่าจะแตกฉานกว่านะฮะ
คือรู้ภาษาไทยแต่ว่าไม่รู้เรื่องไงอ่านแล้วไม่รู้เรื่องอ่านภาษาไทยชัดถูกต้อง รู้จักสระทุกตัววรรณยุกต์ทุกตัวอ่านได้แต่ไม่รู้ความหมายไงอย่างเนี้ยผมว่าเด็กๆประถมมัธยมอ่านก็รู้เรื่อง ว่าหมายความว่าประเพณีนี่คือประเพณีตามระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ประเพณี
มีอะไรก็ได
อะไรที่ตั้งเอง้ก็ได้ไม่ใช่อ่านแล้วยังไงก็เข้าใจนะ
หรือประเพณีของระบอบเก่ามันไม่สามารถนำมาใช้ได้
เมื่อวาน
ครับ
มีน้องผู้ชายสองคนที่มานั่งตรงนี้ตอนเย็นนะครับเทปตอนเย็นแล้วพูดว่าประเพณีปฏิบัติของประเทศเราก็คือการเลือกตั้งไง
อืม
เพราะมันทำต่อๆกันมามันไม่ใช่มีครั้งเดียวมันจะเป็นประเพณีได้อาจารย์
ครับ
พอผมฟังเด็กพูดแล้วเด็กยังคิดได้เลย
เพราะประเพณีที่บอกว่าจะเป็นการแต่งตั้งอะไรมาเนี่ยเป็นประเพณีที่เขายกเลิกไปแล้ว
ใช่
มันยกเลิกไปตั้ง20 กว่าปี 30 ปี
หรือมันมากับการปฏิวัติรัฐประหาร
อืม ครับ
ในยุคเผด็จการ
นั่นแหละเขายกเลิกไปแล้วเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ไม่ใช่ประเพณีประชาธิปไตย
ใช่
นั้นประเพณีประชาธิปไตยซึ่งเรารู้จักกันมาตั้งแต่ปี35เป็นต้นมาก็คือนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งนั่นเองเราต้องมีสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รองรับ
อย่าลืมนะหมุดหมายของพฤษภา
ครับ ครับ
35คือมรดกที่สำคัญที่ให้ประชาธิปไตยมันเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะ
ครับ นั่นคือประเพณีที่เราถ่ายทอดกันมา20 กว่าปีเป็นอย่างน้อยแล้วล่ะแต่ขณะนี้เราจะประเพณีไหนประเพณีที่เขายกเลิกยุบไปแล้วไม่เอานั่นคือประเพณีเก่าแก่เก่ากว่านั้นมันเกิดยัง35เนี่ย
เกิดแล้วครับ
เกิดแล้วใช่ไหม
หรือการอ้าง14ตุลา16มันก็เกิดขึ้นครั้งเดียว
แล้วก็ ครั้งเดียวมันไม่ใช่ประเพณีผมว่า
ครั้งเดียวไม่เป็น
ไม่ประเพณี
ประเพณีต้องต่อเนื่องถึงเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีถูกไหมซึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใครๆก็รู้เนี่ยผมว่า คนก็คงงงไงเพราะว่าผู้ก่อการที่จะคิดเอามาตรา7อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยนะ เขาเป็นผู้ที่อยู่ก่อนหน้านั้นไง <laughs> เขาเป็นผู้บริหารประเทศเมื่อ30กว่าปีก็คือก่อนหน้าพฤษภา35ทั้งนั้นเลย นะแล้วก็ไปคิดเหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนคิดได้อย่างนี้
เขาแช่แข็งความคิด
แล้วคนแก่ๆเนี่ยพออายุ80ไปแล้วนะรู้ป่ะเป็นไงจะจำได้เรื่องเก่าๆ
หลงหลงลืมลืมใช่ไหมครับ
ใช่ก็บอกแล้วแช่
คือไม่ลืมไม่ลืมเรื่องเก่าเลยแต่ลืมเรื่องปัจจุบัน
ไม่ ก็ เขาแช่แข็งความคิดไว้ฮะให้อยู่ในเรื่องเก่าที่เขาเคยอยู่
ครับไม่เชื่อคุณลองให้เขาไปจอดรถสิ
ทำ
ขับรถไปจอดได้ลืมหมดที่จอดอยู่ตรงไหนแต่เล่าเรื่องสมัยเขาเด็กๆเขาเล่าได้เขาจำได้หมดเลยแต่เรื่องปัจจุบันนี้จะไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ควรอยู่ใน การวุ่นวายของเรื่องโลกปัจจุบันหรอกเพราะว่าสิ่งที่เคยได้ผลเมื่อ30ปีที่แล้ววันนี้ไม่ได้ผลแล้วนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ลองดูนะครับจะสายแล้วหยุดหรือจะหยุดก่อนสายนะครับภาพต่อไปเลยครับ
โอ้โห นี่คุณไปรบกวนชื่อเขาหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ่ะ
อ่ะอันนี้เป็น ต้นไม้มันจะมีวงปีของมันใช่ไหมครับของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า
ครับ
ต้นมันเกิดจากอะไรครับรากมันเกิดจากอะไร ตัววงปีมันก็น่าจะส่งผลมาอย่างนั้นนะครับ
คือทุกปีเนี่ยต้นไม้จะเปลี่ยนฤดูกาลถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
มันจะมีหนึ่งปีจะมีหนึ่งวงหนึ่งวงหนึ่งวงไปเรื่อยๆ
เป็นนับเป็นปี
ใช่ครับ
นั่นเองครับ
อันนี้การ์ตูนของคุณอรุณนะครับดูภาพวงข้างในสุดนะครับ
ครับ
มันเริ่มจากรัฐธรรมนูญนะครับ แต่รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีคนพูดกันมากมายว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยพอไม่เป็นประชาธิปไตยมันก็โตมาเป็นรถถัง
ครับ อ๋อ
วงปีต่อมาต่อมากลายเป็นตุลาการเรียกว่าตุลาการวิบัติเนี่ยนะครับ
อ๋อ
เราก็เรียกวิบัติเราก็จะเป็นวงไปวนวงวงไปนะครับ
อ๋อเป็นค้อน โอ้
ก็เป็นภาพล้อนะครับแล้วก็ล้อเลียนเรื่องการที่ตอนนี้ไม่ใช่รัฐประหารแล้วจะกลายเป็นตุลาการวิบัติพิวัตรอะไรของเขาที่เขาอ้างไปนะครับขอภาพต่อไปนะ
ครับจริงๆตุลาการเนี่ยก็ต้องนับเฉพาะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะศาลรัฐธรรมนูญปปชนี่ไม่เกี่ยวถึงแม้บางคนจะเป็นมาจากตุลาการเก่าก็ตาม
ใช่ครับ
ก็ถือว่าไม่ใช่
คือน่าสนใจนิดหนึ่งไอ้รัฐธรรมนูญ50เนี่ย
ครับ
มันไป ตีกรอบ ฝ่ายตุลาการโดยให้คือจริงๆเวลาพูดถึงตุลาการเนี่ยเราพูดถึง
ครับ
ฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมนั่นคือที่อาจารย์พูดคือศาลชั้นต้นศาลแพ่งศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ครับ อืม
แต่นี้มันไปผนวกไอ้สองศาลขึ้นมาซึ่งมันไม่ใช่ศาลในความนัยยะ
ครับ
อืม
ปกติเพราะว่าการได้มาซึ่งตำแหน่งก็ไม่ได้อยู่ในขั้นตอนมันมากับ
อืม ครับ
ตำแหน่งทางการเมืองผูกพันทางการเมืองแต่พยายามที่จะมีอำนาจและการบังคับใช้ทั้งหมดเนี่ยบนพื้นฐานของศาลยุติธรรม
ครับ คือเราเชื่อ ว่าคนดีจะบริหารราชการได้ดีจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่
ใช่ครับ
นะเหมือนหมอเก่งๆบางคนพอมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรงพยาบาลเละเทะเลยเพราะว่าแกเป็นหมอเก่ง
ใช่
แล้วเราก็เสียหมอเก่งๆไปคนหนึ่งได้ผู้อำนวยการแย่ๆมาหนึ่งคน
เราอยู่ในโลกที่เขาเรียกว่าแบ่งงานกันทำตามความถนัดความรับผิดชอบหรือความสามารถของตัวเองไม่ใช่คนหนึ่งสามมีความสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างมันไม่ใช่แล้ว
ใช่ไหม อืม ใช่ ใช่ หมายถึงว่าหมอผ่าตัดหัวใจเก่งฉกาจมากคนจะตายแล้วฟื้นได้ พอมาเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลเราก็เสียหมอดีๆไปหนึ่งคน แล้วได้ผู้อำนวยการซึ่งไม่แน่ว่าจะดีหรือเปล่าเพราะไม่เคยเรียนบริหารธุรกิจมาเลยแล้วมาบริหารจัดการอาจจะเสียหายก็ได้นะครับเอาละครับต่อไปเลย
เนี่ยภาพต่อไปเลยครับ
ครับ
เป็นภาพของคุณชูวิทย์นะครับที่พูดถึง เมื่อวันก่อนที่มีการ
ครับ
จะนัดประชุมกับทางฝั่งของพรรคการเมืองของกกต.ระหว่างพรรคการเมืองกับกกต.นะครับความจริงคุณชูวิทย์บอกว่าไม่ต้องไปนัดพรรคการเมืองอื่นเลยกกต.ควรจะนัดคนที่จ้องจะขัดขวาง
ครับ ครับ
การเลือกตั้งและก็พรรคประชาธิปัตย์ คือง่ายๆครับว่าถึงจะนัดก็คุณชูวิทย์ก็มองอย่างนี้ครับว่าถึงจะนัดพรรคการเมืองอื่นมา
นัดใครทั้งหมดมาหมดแล้วแต่คู่กรณีไม่มา
และปัญหาก็คือถ้าสมมุติว่าจัดเลือกตั้งแล้ว
ครับ ครับ
ก็ในเมื่อกกต.บอกว่าถ้าไม่ยอมถ้าไม่สงบก็ไม่จัด
ครับ
แล้วทำไมไม่เอาไปตัวปัญหามาคุยกันคือท่านก็ไปคุยกับตัวปัญหาสิสำหรับคนที่ทำให้เกิดการเลือกตั้งไม่สงบก็คือคนที่ขัดขวางการเลือกตั้งกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่ลง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ดูว่าไม่ต้องไปนัดพรรคอื่นเลยท่านควรจะทำหน้าที่ของท่านคือไปนัด ทางกปปส.มาเคลียร์กัน
ครับ
ว่าจะขัดขวางอีกไหมจะทำอะไร
เพราะเลือกตั้งปี 49 เนี่ย ยังจำได้ไหมเลือกตั้งปี 49 เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงเลย2 ครั้งเสร็จแล้วผลเป็นไงรัฐประหาร
ใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นเลยคุณชูวิทย์แกก็บอกเหมือนกันบอกว่าเนี่ยถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงไม่รู้จะลงทำไมเสียค่าป้ายเสียค่าสมัครเสียทุกอย่างหมดแล้วไม่ได้คืนด้วย
แต่ล่าสุดก็ประชาธิปัตย์ตอบรับแล้วนะครับว่าจะเข้าร่วมประชุม และเพื่อไทยก็พร้อมที่จะให้ถ่ายทอดสดนะครับต้องลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ ได้ครับ
ขอภาพต่อไปเลยครับ ขอขยายใหญ่นิดนึงนะครับ
อันนี้อะไรเอาค้อน
อันนี้เป็นภาพล้อเลียนนะครับแต่ผมมาเศร้าใจนะ
มาไล่ตี
คือตัวสีฟ้าๆเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าเป็นอภิสิทธิ์ชนครับ
โอ้
สีแดงๆก็
อภิสิทธิ์ชนแปลว่าชนของอภิสิทธิ์หรือเปล่า
คือชนชั้นอภิสิทธิ์ที่มี
โอ้ชนชั้นที่มีอำนาจ
นะใช่ครับ
จะแปลว่าอะไรดีอาจารย์
ชนชั้นผู้หนุนคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่า
<laughs> ก็น่าจะใช่นะผมว่ามันกลุ่มเดียวกันนะ
มันไม่น่านะไม่ใช่หรอกผมว่าเป็นคนที่มีเป็นพวก อะไรล่ะอีลิท
ชนชั้นนำในสังคม
ชนชั้นนำในสังคม
แต่ในภาพนี้ถือค้อนไว้นะครับเป็นตัวแทนอะไรสักอย่างของการเมืองไทยของตุลาการไทยแล้วก็ตามทุก
ครับ ก็ยังใช้ค้อนอยู่แหละผมไม่ค่อยเห็นนะ
ใช้ครับ
ยังใช้กันอยู่เหรอ
ใช้ครับ
ใช่ครับ
แพ้ช้อนแบบช้อนไอ้ค้อน
ในสภายังมีเลยอาจารย์โป้งอย่างนี้
คอน
อ๋อ
ตอนที่แบบปาเก้าอี้อะไรกันอย่างเงี้ยแต่ค้อนคงไม่อยู่แล้วครับคนก็
ค้อน ผมว่าวัฒนธรรมนี้ต่อไปเปลี่ยนแน่ เปลี่ยนเป็นนกหวีด
เปล่าเอ่ย
ทีนี้อะไรปั๊บเป่าปิด
อาจารย์อย่าเดี๋ยวเขาได้เข้าสภาเดี๋ยวเขาเอาไปเป่าจริง
เหมือนฟุตบอล ไม่ผมว่าเอาไปเป่าชัวร์เลยอ่ะ
แน่นอนครับ
เราอาจจะมีคำสั่งห้ามเป่าในที่สาธารณะก็ได้
โอ้อาจารย์เขาถือเก้าอี้ทุ่มในสภาเขายังทำได้เขาจะไปนับภาษาอะไรกับนกหวีดครับเขาทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
วัฒนธรรมไทยขนบธรรมเนียมประเพณีมันคงวิบัติกันมาหมดแล้วนะครับ
ภาพต่อไปเลยครับ อันนี้คุณสดศรีพูดไว้นะครับ แล้วผมเห็นว่าเข้าสถานการณ์ครับ
ครับ
คือการไม่อยากได้ยินปัญหาการเลือกตั้งเนี่ยเกิดจากกกตเพราะการเมืองเป็นเรื่องของการเมือง
อืม
ใครจะทำสิ่งใดก็ปล่อยเขาไปกกตไม่มีหน้าที่ไปเคลียร์ปัญหาทางการเมืองนะครับแต่กกตมีหน้าที่ทำดำเนินการการจัดเลือกตั้ง
อืม
เพื่อให้ทุกอย่างเดินไปสู่ระบอบประชาธิปไตย
เออ
คุณสดศรีเป็นหนึ่งกกตหนึ่งท่านนะ
พูดถูกมาก ครับ
ที่คนเสื้อแดงก็ ด่าทอแกต่อว่าแก เพราะตอนนั้นน่ะ แกทำหน้าที่ของแกตรงๆนะครับใครทำอะไรขัดขวางอะไรแกก็ว่าตรงๆนะการแม้กระทั่งการไปหาเสียงคุณอภิสิทธิ์แล้วมีการไปมีคนไปประท้วงแกก็ต่อว่าตรงๆนะครับแต่พอมาถึงจุดหนึ่งแกก็บอกว่ากกตก็ต้องทำหน้าที่กกตสิ
ครับ
จะไปทำนู่นทำนี่ทำไม
คือเราต้องให้ความเคารพคุณสดศรีนะครับว่าท่านก็ทำหน้าที่ของท่านสุดความสามารถในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
ดังนั้นเมื่อท่านพ้นจากตำแหน่งเนี่ยท่านเห็นอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้อง
ไม่ถูกไม่ควร
ท่านก็ออกมาให้ข้อสังเกตให้คำวิพากษ์วิจารณ์หรือคำตักเตือนผมว่านี่คือลักษณะที่ดี
ครับ ใช่และการที่ทำก็ตอนนี้คือพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยเอาไว้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับภาพต่อไปเลยครับ
ครับ
อันนี้คือคนที่คุณสนธิอาจจะพูดถึงนะครับก็คือก่อนหน้านี้มีการความจริงแกมีจดหมายขอโทษนะเป็น wording ขอโทษไปแล้วนะครับใน Facebook
ขอโทษ
แกโพสต์ Facebook ว่าการแสดงออกของคนเสื้อแดงเนี่ยที่มีทัศนคติทางการเมืองแตกต่างกันมันมีความต่ำเถื่อนถอย คือตั้งแต่อยู่มาเนี่ยไม่เคยเห็นกลุ่มไหนที่ไม่น่าคบเท่ากับคนเสื้อแดงมาก่อน อาจารย์คนเป็นกกตคนที่ต้องเป็นกลางและพูด ข้างล่าง คนอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยแกก็บอกว่าอ๋อไอคนที่บอกว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญที่แบบชุมนุมโดยสงบของแกเนี่ย
ครับ
คือไม่หยาบคายไม่ต่ำไม่ถอยไม่เถื่อนเลยใช่ไหมข้างล่างเนี่ยครับก็ลองดูว่าเป็นภาพ
ก็เลยดู ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ลองสิฮะลองคุณสมชัยเนี่ยจัดการเลือกตั้งอย่างให้เสร็จสมบูรณ์นะครับรับรองท่านก็อีกโดนอีกฝ่ายหนึ่งด่าว่าอะไรฮะเช่นขี้ข้าทักษิณบ้างอะไรบ้างลองสิครับ
ครับ
แปลกมากนะจัดเลือกตั้งแล้วเป็นแค่ทักษิณ
เอารูปสุดท้าย
ภาพต่อไปเลยครับภาพสุดท้ายครับ
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนไทย
อุ้ย
โอ้โห
อยากจะพูดนะครับ
อันนี้ใครเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เป็นท่านที่อยู่ใน Facebook เป็นเพื่อนท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านเขียนว่าเป็นสมชัยให้น้อยลงเป็นกกตให้มากขึ้น
ครับ อ๋อ
ตอนนี้ผม
มีเขียนข้างล่างด้วยนะ
โอ้โห
รักนะ
ยักเอียง
ยักษ์เอียง
ดีนะครับไม่มีจุบุจุบุก็คือคงสงสัยกันนะครับว่าตกลงแล้วคุณสมชัยเข้ามาในฐานะกกต หรือเข้ามาในฐานะพีเน็ต
ไม่เข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
นักส่งเสริมการท่องเที่ยวของอิตาลี เพราะว่าแกไปแล้ว
อ๋อเป็นหอ
เราเลยอยากจะไปดูไงหอเอนเมืองปิซ่าว่ามันเอนแค่ไหน
หอ แล้วคุณสมชัยเรียกว่าหอเอียง
หอเอน
เอาแต่ตอนนี้ ถ้าใครทราบนะครับคุณสมชัยเคยเป็นอดีตพีเน็ตใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คุณท่านสายหยุดครับก็เป็นอดีตพีเน็ตเหมือนกัน
ประธานพีเน็ตประธานกับเลขานะครับเอาล่ะ
ใช่ครับ มาร่วมมือกัน
วันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นๆแล้วนะครับเวลาหมดแล้วครับต้อง
ครับ
ขอยกยอดไปวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ